สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง comment101 สำหรับความคิดเห็นที่นำมาแปลให้ฟังในวันนี้ เกิดขึ้นจากช่องยูทูบเบอร์ของชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ที่ได้ถ่ายคลิปการล่องเรือชมแสงไฟในแม่น้ำเจ้าพระยาในตอนกลางคืน ซึ่งจากคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก สำหรับใครที่อยากชมคลิปต้นฉบับนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิป ส่วนใครที่อยากให้แปลความคิดเห็นให้ฟังก็มาฟังกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันจะบอกว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าทึ่งที่สุดในโลก ผู้คนนั้นเป็นมิตร ใจดี อาหารอร่อย ที่พักก็คุ้มราคา สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และสถานที่สวยงามน่าไปสัมผัส ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันรู้แล้วว่าทำไมใครๆถึงชอบกรุงเทพมหานคร เมืองก็น่าอยู่ ผู้คนก็น่ารัก ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันน่าทึ่งมาก ประเทศไทยสมควรแล้วที่จะเป็นเมืองที่มีผู้มาเยือนมากที่สุด ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า การล่องเรือในแม่น้ำเพื่อชมแสงไฟในกรุงเทพมหานครนั้นมันสวยมาก ไม่แปลกใจเลยทำไมเมืองไทยถึงน่าไปเที่ยว ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนทั่วโลกถึงอยากมากรุงเทพ มันสวยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า กรุงเทพมหานคร เมืองที่ไม่เคยหลับไหล ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันอยู่บนเรือสำราญในกรุงเทพในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มันน่าทึ่งมากจริงๆ ทุกอย่างที่นั่นดึงดูดสายตาของฉัน กรุงเทพนั้นสวยจริงๆ หวังว่าจะได้ไปเยือนที่นั่นอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาครับ มหัศจรรย์กรุงเทพมหานคร ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันอยู่ที่เทศกาลโคมลอยที่เชียงใหม่ ประเทศไทย ผู้คนหลายพันคนปล่อยโคมลอย มันสวยงามจนน่าตกใจ ประเทศไทยเป็นประเทศที่วิเศษจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันยอดเยี่ยมมากสำหรับการผ่อนคลายในการเที่ยวชมแม่น้ำสายนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ เมืองไทยสวยมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทัศนวิสัยยามค่ำคืนของแม่น้ำที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเคยไปนิวยอร์ก การล่องเรือในแม่น้ำในลอนดอนและปารีส ฉันสามารถพูดได้เลยว่ากรุงเทพนั้นสวยงามที่สุด และคุณสามารถเพลิดเพลินกับมันได้ตลอดทั้งปี ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดในโลก วิวดี ดนตรีไพเราะ ฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า การแสดงแสงสีในสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานั้นสวยงามมาก มันทำให้รู้สึกผ่อนคลายจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ความสวยงามของกรุงเทพ ฉันจะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ฉันมีความสุขมาก เยี่ยมมาก ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าทึ่งสำหรับฉันเสมอ ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันสวยงามมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยสุดยอดมากๆ ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า บรรยากาศที่งดงาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเคยไปไอคอนสยามมาแล้วสามครั้ง และฉันกำลังจะไปอีกครั้งในเร็วๆนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาในตอนกลางคืน ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ากรุงเทพสวยจัง ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศไทยคือสวรรค์และบ้านหลังที่สองของผู้มาเยือน ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันน่าทึ่งเอามากๆ หวังว่างานนี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อฉันไปกรุงเทพในปีหน้า ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า กรุงเทพนั้นสวยงามเอามากๆ เมื่อมองจากแม่น้ำ ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สิ่งนี้คือที่สุดของการล่องเรือในกรุงเทพ ฉันรักกรุงเทพ เจอกันเดือนธันวา ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นว่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยจึงมีนักท่องเที่ยวมากมาย ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เมืองกรุงเทพยามค่ำคืนที่สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันจะไปที่นั่นในสุดสัปดาห์นี้ และฉันไม่สามารถบอกคุณได้เลยว่าตอนนี้ฉันตื่นเต้นมากแค่ไหน ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าฉันรักประเทศไทยมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ มันน่าทึ่งมาก ฉันอยากจะไปที่นั่นและสนุกไปกับมัน ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเมืองที่สวยงาม ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันคิดถึงบ้านกรุงเทพของฉัน ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ากรุงเทพประเทศไทยสวยงามมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชั้นยอด ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะไปที่นั่นในอีกหลายปีข้างหน้า ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้ามีคำที่มากกว่าคำว่าสุดยอดสวยงามมากๆฉันก็จะใช้คำนั้น ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แบบนี้ถึงจะเรียกว่าสุดยอด ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเคยไปล่องแม่น้ำฮันที่เกาหลีใต้ มันคนละเรื่องกับแม่น้ำแห่งชีวิตของเมืองไทยที่ชื่อว่าเจ้าพระยาอย่างสิ้นเชิง ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันรักกรุงเทพเอามากๆและหวังว่าฉันจะได้กลับมาเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลจริงๆ สมควรที่จะติดท็อป ยี่สิบ เมืองที่ทันสมัยที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการรับชมวิวแบบนี้คือหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเหมือนเมืองในนิยายสวยงามมากนี่คือเมืองหลวงของประเทศไทยจริงๆหรอ ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะสวยขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าการท่องเที่ยวของกรุงเทพนั้นพัฒนาไปอีกขั้นจริงๆจากที่เคยอาศัยอยู่กรุงเทพค่อนข้างนานพอสมควร ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ามันคุ้มไหมที่จะไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศไทยคือการท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศแห่งนี้ผู้คนนั้นเป็นมิตรเอามากๆ ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แม่น้ำและเส้นทางที่สวยงามในกรุงเทพมหานคร ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า การล่องเรือที่ดีแตกต่างจากอัมสเตอร์ดัมโดยสิ้นเชิง ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเคยขึ้นเรือข้ามฟากในกรุงเทพ ซึ่งมันน่าสนใจมาก แม่น้ำเป็นส่วนสำคัญของผู้คนและชีวิต ความคิดเห็นต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันจะพลาดเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว ดูคลิปวิดีโอจบแล้วสำหรับใครที่ถูกใจสามารถสนับสนุนเราได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ